สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำชุดกล่องของขวัญจานและชามเซรามิกนะจานหรูหราและก็ชามชุดนะ ก็ชามเป็นชุดนะ กล่องนึงนะ เป็นกล่องของขวัญที่สวยมากเลยนะทุกคนช่วงนี้นะ เป็นอะไรที่แบบว่า ต้องแบบว่าจับฉลากของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือแบบว่าต้องมีของขวัญเอาไปฝากผู้ใหญ่ เอาไปฝากญาติผู้ใหญ่นะ คือเป็นอะไรที่ต้องเลือกของขวัญหลาย ๆ อย่างนะ ซึ่งในบรรดาของขวัญที่เราเอาแบบว่าเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ หรือเอาไปตามเทศกาลต่าง ๆ หรือไปจัดรางวัลนะจับฉลากนะ จานชุดนะ เป็นอะไรที่มีคนอยากได้เยอะมากเลยนะสำหรับชุดกล่องของขวัญจานและชามนะ จานหรูหราและก็เป็นจานชุดนะ ชุดอาหารเย็นเซรามิกนะ มีให้เลือกหลายแบบหลายลายหลายสไตล์มากเลยนะ แล้วมาอยู่ในแบบกล่องของขวัญคือเราไม่ต้องไปห่อเลยนะ คือเนี่ยซื้อไปทั้งชุดนะ1ชุดคือมี4ใบนะ แล้วก็มีแบบเป็นจาน1ใบ แล้วก็ชาม4ใบก็มีนะ สามารถเลือกได้เพราะว่ามีหลายแบบมาก คือกล่องของขวัญก็สวยริบบิ้นก็สวยนะ แล้วก็แบบว่าเป็นจานเป็น ลายที่แบบ คือเวลาเอามาใส่อาหารนะมันน่ากินมากเลยนะทุกคน คือให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ถ้าใส่อาหาร คือเราไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นนะ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกินอาหารญี่ปุ่น เพราะว่าชามเซรามิกนะ ชามที่สวยงามนะ แบบมันทำให้อาหารเนี่ยดูน่ากินขึ้นนะ เป็นจานสำหรับแบบ ขึ้นบ้านใหม่หรือเป็นของขวัญวันเกิดนะ วัสดุเซรามิกพรีเมียมหนานะ ทนความร้อนได้ดีด้วยนะ เพราะอยู่ทดลองแล้ว <laughs> ชุดจานและชามเซรามิกพรีเมียมนะ แบบกล่อง แล้วก็มีริบบิ้นนะ ในชุดเนี่ยคือว่ามี4ชิ้นนะ ถ้าเป็นชุดชามก็จะมี4ใบ สามารถใช้กับไมโครเวฟได้นะ และสามารถใช้ในเครื่องล้างจานได้อย่างปลอดภัยนะ ทำความสะอาดง่าย แค่ล้างแล้วก็เช็ดก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะ แบบล้างง่ายนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยแบบแม้แต่ข้าวหรือว่าขนมเหนียวๆอย่างเงี้ย คือไม่ติดถ้วยเลยนะ ล้างง่ายๆเลยนะ แป๊บเดียวก็ล้างแบบสะอาดมากเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนพอเราเอาอาหารแบบหลังไหว้เจ้า <laughs> อันนี้นะ หลังไหว้เจ้าใช่ไหมคะก็จะมีแบบขนมใช่ไหมเออ ทุกคนคิดดูแบบขนมธรรมดาน่ะ พอเราเอามาใส่ในถ้วยอะทุกคน เออ มันมีความรู้สึกแบบ เออหรูหรา มันมีความรู้สึกว่าอาหารแบบธรรมดานะที่กินทุกวันเนี้ย มันดูหรูขึ้น มันดูทำให้แบบอาหารดูอร่อยขึ้นเป็นไงคะน่ากินไหมคะ สำหรับแบบเออช่วงนี้ใช่ไหมขนมเทียนขนมเข่งก็จะเยอะใช่ไหมคะแล้วก็นี่เลยไก่เลยนะ ซึ่งช่วงที่แบบไหว้ตรุษจีนช่วงนี้นะ หรือแบบหลังจากแบบของขวัญปีใหม่นะ จับฉลากนะ คือถ้าใครที่แบบให้จานชุดมาแบบเนี้ย เรามีความรู้สึกว่าเออเราพอแกะกล่องออกมาแล้วมีความรู้สึกโอ้โฮสวยมาก คือใครๆเห็นชุดชามชุดนี้นะ เขาก็บอกว่าสวยมากเออสวยจริงๆไม่ค่อยเห็นจากที่ไหนนะ ก็เลยเอามาแนะนำนะสำหรับชุดกล่องของขวัญจานและชามเซรามิกนะ คือลายมีหลายแบบนะ ไม่ใช่มีแค่ลายนี้นะ แต่คือแบบยูมีความรู้สึกว่าลายมันสวยอะลายมันประณีตนะ คือจริงๆเลยมันดูแล้วก็ดูหรูหราแล้วก็ในกล่องนะ กล่องของขวัญก็ดูแบบดูพรีเมียมนะ <laughs> ดูพรีเมียมคือเหมาะที่เป็นของขวัญของฝากของขึ้นบ้านใหม่ของขวัญวันเกิด หรือแบบว่าเอาไปจับฉลากนะทุกคนหรือแบบ เป็นกล่องสุ่มหรืออะไรเงี้ยนะ มีความรู้สึกว่าใครที่ได้รับของขวัญชิ้นนี้ไปนะ ก็น่าจะแบบว่ามีความสุขทั้งปีนะ โดยเฉพาะจานชามนะมันก็แบบว่าเป็นของใช้ภายในบ้านใช่ไหมคะทุกบ้านก็ต้องมีใช่ไหมแล้วมีแบบจานสวยๆสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลามาต้อนรับแขกนะ หรือว่ามีใครไปใครมา ทุกคนมันแบบทำให้มันดู กับข้าวธรรมดาๆน่ะ มันดูหรูขึ้นมันดูแบบว่ามาจากภัตตาคารนะ ก็ลองซื้อไปฝากกันดูนะ